บุญชงสงตอบวันนี้ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยสัปดาห์ที่ผ่านมาเรานำเสนอเรื่องของ หนุ่มส่งพัสดุกำลังไปส่งของที่หน้าบ้านปรากฏว่าอยู่ๆก็ ถูกเหมือนกับเจ้าของบ้านเนี่ยค่ะที่เขาโทรไปหาสงสัยว่าเธอเป็นมิจฉาชีพใช่ไหมที่จะมาส่งของเนี่ยเป็น call center เป็นมิจฉาชีพใช่ไหมทำร้ายเขาเข้าไปแบบนี้ในทางของกฎหมายเนี่ยคนที่ไปทำร้ายเขาแบบนี้เอาโดนอยู่แล้วแหละเรื่องของการทำร้ายร่างกายแต่จะโดนหนักกว่านี้หรือไม่ติดตามช่วงนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์
สวัสดีค่ะ บุญกนภัทรชินวงศ์ค่ะ
ในช่วง
บุญช่อง
สงตอบ
อาจารย์คะเวลาคนเราทำผิดเนี่ยเราก็มักที่จะหาแบบอะไรบางอย่างเหตุผลหรือข้อแก้ตัวเนี่ยเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยพ้นผิด
ถูกต้อง108 ประการ
อาจารย์ ใช่ค่ะ และอาจารย์ได้ดูข่าวไหมคะที่มีแก๊งวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่เหมือนกับว่าอยู่หน้าบ้านนะคะแล้วมีหนุ่มไรเดอร์ที่เหมือนเขาจะมาส่งของก็คือส่งพัสดุนั่นแหละค่ะแต่เนี่ยอาจารย์พอเขาตุ๊บตับตุ๊บตับเสร็จเนี่ย
เป็นข่าวอยู่ กระทืบเขา
รู้ไหมอาจารย์เขาให้เหตุผลว่าอะไรกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้บอกว่า
ว่าไง
เขาไม่รู้ว่าเขาเข้าใจผิดอะเขาคิดว่าคนที่มาส่งพัสดุอะคือแก๊ง call center
ก็คือคิดว่าเป็นคนร้าย
ใช่ค่ะอาจารย์
แล้วไปกระทืบเขาเอามีดจ่อคอเขา
ใช่งงนะ คือจี้คอเลยอ่ะเขาน่าจะเล็งเห็นผลนะคะ
และปาโทรศัพท์เขา
ว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้คนอื่นเนี่ยได้รับอันตรายแก่ชีวิตได้ แล้วมีความผิดในฐานอาญาอาจารย์แล้วทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะ
โอ้ ก็นี่สงสัยเหมือนกันเนี่ยคืออย่างนี้ท่านผู้ชมครับเราจะอ้างเหตุให้ตัวเองพ้นผิดทางอาญาเนี่ยมันไม่ได้จากภาพในที่เห็นหน้าจอเมื่อสักครู่นี้โดนอะไรรู้ไหมไล่ไปเลยเนี่ยหนึ่งร่วมกันทำร้ายร่างกายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา295 โทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและยิ่งเอาโทรศัพท์มือถือของ
ค่ะ เคลี้ยงอาจารย์
น้องที่ส่งของปาเป๊ะแตกโดนทำให้เสียทรัพย์ดิโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา358กฎหมายบอกว่าผู้ใดทำลายหรือทำให้ทำลายทำให้เสียหายทำให้เสื่อมค่า
ค่ะ ทำไม ค่ะ
ทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์ของผู้อื่นเนี่ยโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน
ค่ะ
60,000 บาท
ค่ะ
คุกเลยทั้งคู่หมดเลย
อาจารย์แล้วถ้าอย่างเงี้ยเขาทำให้เสียทรัพย์พูดถึงกรณีทำให้เสียทรัพย์ค่ะอาจารย์และสมมติว่าคนที่กระทำความผิดเขาบอกว่า ปาไปแล้วแต่ผมไม่มีเงินซื้อให้คุณใหม่นะผมไม่คืนอย่างนี้ทำไงฟ้องร้องกันเรียกเงินเหรอคะ
คืออย่างนี้ต้องบอกว่าเป็นค่าสินไหมทดแทนทางแพ่งนี่ต้องเรียนท่านผู้ชมว่ากรณีถ้าเราแจ้งความตำรวจ
ค่ะ
มีความเห็นสั่งฟ้องส่งให้พนักงานอัยการพนักงานอัยการนำตัวผู้ต้องหาฟ้องศาลปุ๊บ เราเขียนคำร้องตามปวิอาญามาตรา 44/1 ขอให้ศาลมีคำพิพากษาในส่วนแพ่งไปกับคดีอาญาได้เลยลูก
ค่ะ
หนึ่งไม่ต้องไปฟ้องร้องใหม่เสียเงินเสียทองแม้กระทั่งหนึ่งทรัพย์สินที่เราเสียหายไปหรือในเรื่องของค่าประโยชน์จากการทำงานเช่นน้องเขาจะต้องหรือตัวเราถ้าเราเป็นผู้เสียหายต้องหยุดงานทำให้เราขาดรายได้หรือขาดประโยชน์จากการทำงานเนี่ยก็เรียกค่าเสียหาย
ค่ะ อือ ค่ะ
จากตัวจำเลยที่กระทำความผิดต่อเราได้
ค่ะ
นี่เรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวนะลูกบางทีเขาไม่รู้ไง
ก็จริงอาจารย์
บางที เอาไปจบง่ายๆทั้งโรงพักหรือไปไกล่เกลี่ยแล้วจบไม่ได้และอย่างหนึ่งจะไปทำร้ายผู้อื่นและอ้างเหตุว่าเราคิดเป็นแบบนั้นแบบนี้มโนไปเอง
ก็ไม่ได้
ไม่ได้สิคุกสิ
เนี่ยอาจารย์แล้วเหมือนกับ
คุกสิคุกสิ
คนที่กระทำความผิดอ่ะโอ้คุกสูงมากนะอาจารย์เพราะว่าเขามาบอกว่าเขาขอโทษเขาเข้าใจผิดมันก็ไม่จบสิอาจารย์ในทางกฎหมายอ่ะ
ถูก ไม่ได้ มันก็อ้างเหมือนกับที่เป็นข่าวว่าหมาตาที่ไปกระทืบเขาบอกรถผิดคัน
ก็อ้างไปเรื่อยค่ะอาจารย์ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้ฟังไม่ขึ้น
คนเราอะเนาะอาจารย์เนาะ
เหตุผลแบบนี้ไม่เอาถูกไหม
ถูก โอ้ยก็หาเรื่องกันเนาะอาจารย์ต้อง
ไม่ได้
พุทโธพุทโธใจเย็นๆใช่ไหมคะอาจารย์อย่าไปทำอย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์โอเคค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาลงแล้วค่ะเดี๋ยวพวกเราสองคนต้องไปกันก่อน
ครับ
และถ้าใครมีข้อกฎหมายอะไรสงสัยสามารถส่งมาได้เลยค่ะที่เพจของเราค่ะข่าวเย็นประเด็นร้อนค่ะเพราะเดี๋ยวบุญจะช่องอาจารย์สงจะเป็นคนตอบสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วเจอกัน
อย่าไปหาเรื่องคนอื่นสิ
ไม่ได้
ไม่อยากเดือดร้อนแบบนี้นะคะก็อย่าไปหาเรื่องคนอื่นเหมือนกับที่ทนายบุญบอกไว้ก็แล้วกัน
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ